เสียทั้งน้ำตา ที่เราไม่เคยเสียให้ใคร พี่เหน่งมาด้วย เก็บความรักที่พ่ายแพ้ เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่เกาะกินในใจ
น้าหมูพงเทพ
ทิ้งลงแม่น้ำแล้วลืมทุกอย่างเอาหน้าอู๋อ่ะจบอ๋อหน้าหมูโอเคเอาใหม่ ว่าเดี๋ยวนะ ทิ้งลงแม่น้ำ แล้วลืมทุกอย่าง จ้องมามองดูความรักลอยไป ใครอีก สอนเพชรนะฮะ ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หาย ไป ให้มันอย่าคืนย้อนมาใครอีกพี่ติ๊กพี่ติ๊กทิ้ง ไป เพราะรักมันทำกับเราให้เสีย ใจ ให้ลอยไกลๆให้ไปไกลๆไม่มีอะไรจะเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง ใครกัน พี่อู๋พี่อู๋ รู้แล้วครั้งนี้ รักเป็นตัวการ ทำคนเบิกบานให้กลายเป็นเศร้า เหมือนรักแล้วหลงมันมีสองเวอร์ชันให้กันมัวเมา พี่เต๋าให้โดนไฟแผดเผาเจียนตาย แบงค์แคสหน่อย เก็บความรักที่พ่ายแพ้ เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่เขากินในใจ
เมธีลาบานูน
นะอะไรนะ
เมธีลาบานูน
ทิ้งลงแม่น้ำ แล้วลืมทุกอย่าง ชอบมองดูความรักลอยไป ดาววันดอน ปล่อยให้ไหล ไป ก็คือว่าให้ลอยลงสู่ทะเลนี่แมันบอกให้หาย ไป ให้มันอย่าคืนย้อนมาแม่โบราณ ทิ้งใครอีกไป มันหน่อย ความรักมันทำพิเศษเหรอให้เสียใจสวัสดีครับ ให้ลอยไปไกล control มันได้ไปไกลๆไม่มีอะไรจะเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่ ขอเสียงตบมือให้กับทุกๆศิลปินที่ผมเอามาเล่นหน่อยฮะ น่าเกลียดจริงเลยนะครับ นี่อะไรวะ อ๋ออันนี้ไง ให้ลอยไปไกลให้ไปไกลๆไม่มีอะไร จะเหลือ อ้างแล้วฮะ ไอ้ลอยไปไกล ไอ้ไปไกลๆ ไม่มีอะไรจะเหลือเลยยัดแง่ ไม่ใช่ อ๋อคนนี้ไง
ใครฮะ อ๋ออาจารย์แม่เหรอครับ
ไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว อันนี้ก็ทิ้งแล้วทุกอย่างนะลุงนะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นพระพยอม
เดี๋ยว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 
อันนี้มันพระพยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมจะไม่ยุ่งวงการพระแล้วนะฮะ เพราะตอนนี้วงการพระก็ดูเดือดกันพอสมควรนะครับ ไม่มีอะไรจะเหลือ
นนทนนท์
เสียงผมเป็นไงแล้ววะ
เออว่ะ
เสียงเราเป็นไงครับไม่มีอะไรจะเหลือ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ